สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนที่ชื่นชอบในเกม Ragnarok Mobile เหมือนกันนะครับ คลิปในชุดนี้เนี่ยผมจะแนะนำพื้นฐานการเล่นต่างๆของเกมที่ผมรู้นะฮะ จากการที่ได้ลองผิดลองถูกเล่นมานะฮะเอางั้นถ้าหากหากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาที่นี้ด้วยนะครับ หรือถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนเนี่ยมีคำแนะนำมีข้อติติงยังไงก็สามารถโพสต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ เพื่อผมจะได้นำมาปรับปรุงแก้ไขต่อไปนะครับ เพราะวันนี้เนี่ยผมจะพูดเรื่องเอ่อ Mercenary นะฮะ เป็นทหารผู้ช่วยของเรา สำหรับเวลาเราลุย Single Dungeon หรือ Battlefield นะ เข้ามาที่ตรงไอคอนนี้เลยครับ Mercenary นะฮะ ครับ ตัวผู้ช่วยทหารผู้ช่วยของเราเนี่ยมันจะแบ่งเป็น สี่ สี่ rank ครับสี่ rank ทั่วๆไปนะ มันจะมี rank พิเศษอีก แต่ทั่วๆไปก่อนนะฮะ คือกรอบ กรอบสีเทาๆเนี่ยนะ rank หนึ่งนะฮะ เลเวลมันจะเต็มที่ ยี่สิบห้า คือเรา up level พวกนี้ได้นะ จะเต็มที่ ยี่สิบห้า นะครับ แต่ถ้ามันเป็นสีเขียวอย่างนี้นะ อย่างนี้จะเป็น rank สอง เต็มที่ ห้าสิบห้า ครับ ถ้ามันเป็นกรอบเหลืองๆอย่างนี้จะเป็น rank สาม จะเต็มที่ เจ็ดสิบห้า นะครับ แล้วก็สุดท้ายคือถ้าเป็นเป็นสีม่วงๆเงี้ยนะฮะ ม่วงๆเงี้ย จะเป็น rank สี่ rank สี่ทั่วๆไปนะ มันจะมีพิเศษอีก เต็มที่ เก้าสิบเก้า นะครับ แล้วในแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีพวก S กับ เอส เอส ก็คือว่ามันจะแข็งแกร่งกว่าตัวปกติทั่วๆไป นะครับ แข็งแกร่งกว่า ทั่วๆไป นะครับ เดี๋ยวไปดูนิดนึงครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ย เอช พี มันเป็นนี่ตัวธรรมดานะ แรงสามตัวธรรมดา หนึ่งศูนย์สองห้า นะ แต่ตัวนี้มันเป็น S นะ มันจะเป็น หนึ่งศูนย์สามหนึ่ง เห็นไหมฮะ มันจะเก่งกว่านิดนึงนะครับ แต่ละแรงมันก็จะเป็นแบบนี้ จะมีอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีแต่ละแรงก็จะมีแต่ละตัวก็จะมี skill เฉพาะตัวของตัวเองนะฮะ ทีนี้มาดูฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้จะมีเขียนว่า empty slot เนี่ยสองอันนะ คืออันนี้หมายถึงว่านี่คือเอ่อ mercenary ที่เรามีอยู่นะครับ เราสามารถจับไอ้พวกนี้มาใส่ตรงนี้ เพื่อเป็นตัวที่ช่วยเราในการต่อสู้ใน Single Dungeon ได้อย่างเงี้ยนะฮะ เดี๋ยวผมลองใส่ให้ดูนะครับ อย่างอันนี้ผมเอาไอ้ตัว Baphomet มาใส่ช่องนี้นะครับ ก็กดดับเบิลคลิกตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะมาลงช่องนี้ มันก็จะโชว์ว่าสล็อตนี้ใส่แล้วนะ อันนี้อีกอันหนึ่งอีกช่องหนึ่งสามารถใส่ได้ เอาตัวนี้ดีกว่าฮะ ไอตัว Lancer ใส่ปุ๊บ มันก็จะมาใส่ช่องนี้ คือเราเลือกสองตัวเนี้ย มาเป็นผู้ช่วยในการรบของเราในใน Single Dungeon นะครับ ประมาณอย่างนี้นะครับ Mercenary พวกนี้เนี่ยขายได้นะครับ ตรงนี้จะมีช่องขายอยู่นะครับ กดขายได้แต่ราคาไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอก ไม่ได้ไม่น่าขาย เอามาใช้ในการ level up ดีกว่านะครับ อ่าคราวนี้มาพูดถึงเรื่องการ level up มั่งนะครับ แท็บนี้นะครับ level up ปุ๊บนะฮะ การ level up เนี่ยมันก็คือขึ้นตรงเลเวลตรงนี้ครับขึ้นอย่างนี้เป็น เก้าสิบเก้าเต็มละ นี่นี้ก็ เจ็ดสิบห้า นี่เป็น rank สามเต็ม เจ็ดสิบห้า เต็มแล้วเหมือนกันนี่ฮะ คือเราสามารถจะ up level พวกหนึ่ง หนึ่งพวกหนึ่งหนึ่งพวกนี้ให้มันขึ้นมาได้นะครับ อัพได้ทั้ง skill ด้วยนะ skill มันจะมี ทั้งหมดเนี่ยเรียกข้างบนเนี่ย อันนี้เป็นเลเวลสอง skill level สองมันใช้ skill อะไรดู มันใช้ Shock Wave เนี่ยนะฮะเป็นเลเวลสองคือผมอัพไปแล้วนะเดิมมันจะเป็นหนึ่งก่อน ขึ้นมาเป็นสอง skill มันจะเต็มเลเวลแค่สามนะครับได้แค่สาม อย่างนี้เต็มละได้สามนะครับเป็นโบสองนะครับ skill ตัวนี้ทำอะไร ตัวนี้เป็นการโจมตีแบบ physical attack โบนัส หนึ่งร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะถือว่าแรงอยู่นะครับแต่ต้องไปดูพลังโจมตีมันด้วย physical มันเจ็ดร้อยกว่า นะครับประมาณอย่างนี้นะครับ skill วิธีการ level up ก็อย่างนี้นะฮะ มาเลือกตัวที่เราต้องการให้เป็นตัวที่เราจะต้องขึ้น เลเวลนะฮะ เนี่ยผมเอาตัวนี้แล้วกัน ตัวนี้ level skill สามแล้วนะ แล้วก็เลเวลเป็นแปดสิบหก ก็กดคลิกเข้าไปมันก็จะมาอยู่ในตัวโดเบสนะฮะ นี่ไอ้สี่ช่องย่อยๆเนี่ยมันจะเป็น ตัว material สำหรับมา up skill ให้ตัวนี้นะ ปุ๊บเนี่ย เราก็จะใส่ rank สองเข้าไปแล้วกัน นะครับใน rank สองเขียวๆเนี่ยนะครับ ปุ๊บใส่เข้ามามันก็จะมาอยู่ช่องนี้ใส่ได้เต็มที่สี่ตัวนะแต่เสียตังค์ด้วยนะได้ได้ เอช พี มา หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ ถ้าเราใส่ไปสองตัวมันก็จะบวกเพิ่มเข้ามา ไอประสบการณ์ตัวเนี้ยมันจะมา up level ตรงนี้ได้นะครับ ผมใส่เข้าไปสี่ตัวก็เสียตังค์ไป สองพันสี่ร้อย นะครับได้ประสบการณ์เท่านี้นะฮะ อันนี้จะไปเพิ่มตัวนี้นะครับเลเวลตัวนี้ กด level up ก็ตกลงนี่เป็น material สี่ตัว เลเวลตัวนี้มันก็จะขึ้นมาแปดหก แปดเจ็ดนะครับขึ้นมาเป็น หนึ่งเอง ขึ้นมาน้อยมากฮะโอเคครับ ทีนี้ไอตัวเนี้ยอ่า skill ตัวเนี้ย ถ้าเราจะนี่มันเต็มแล้วนะจะพูดถึงว่าถ้าเกิดว่าจะให้มันเป็นหนึ่งอยู่เนี่ยต้องการให้มันขึ้นเป็นสองเป็นสามเนี่ย เราต้องไปหาตัวที่มันใช้ skill เดียวกันมามา up มา up ตรงนี้ อย่างเช่น ตัวนี้ อ่าตัวนี้นะครับ ตัวเนี้ยปุ๊บเนี่ยมาดูปุ๊บ มันจะใช้ skill เดียวกันเดี๋ยวออกกัน นะครับตัวนี้ใช้ skill นี้นะเราก็ดูนี่ เป็น Healing Light สองเหมือนกันเนี่ยไอ้อย่างเงี้ยเอามาใส่ปุ๊บเนี่ย มันจะเป็นการช่วย up skill ตรงนี้ให้เพิ่มขึ้นมาได้นะครับแต่ว่าไม่ใช่ตัวเดียวขึ้นนะบางทีมันก็หลายๆตัวเหมือนกันนะครับถึงจะขึ้นนะครับอันนี้คือวิธีการ up level และ up skill นะครับ ทีนี้มันจะมีอีกขั้นตอนหนึ่ง คือไอ้พวกเนี้ยฮะ พวก Mercenary ของเราพวกเนี้ย มันสามารถจะอัพข้าม rank ได้ ในกรณีที่มันเต็มแล้วอะ เลเวลมันเต็มแล้ว เต็มเก้าไอ้ตัวนี้เต็มเก้าเก้าก็เต็มเก้าเก้าแล้วเงี้ย คือมาหน้านี้นะครับ มันสามารถจะอัพได้ หน้านี้มันจะโชว์เฉพาะที่เต็มแล้วนะครับ นี้ rank rank สามเต็มเจ็ดห้าเต็มเจ็ดห้าก็จะมาขึ้นหน้านี้ คือถ้าเกิดว่าเราอัพไอตัว rank สามเนี่ย มันก็จะขึ้นมาเป็น rank สี่สีม่วงนะครับ แต่มันจะสุ่มขึ้นมานะครับ มันไม่ไม่ ไม่ไม่ใช่ว่าเรากำหนดได้ แต่แต่กลับกันนะ ถ้าเป็นตัวนี้ตัวสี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 ม่วงเนี่ย rank สี่เนี่ย ถ้าเราจะอัพตัว rank สี่มันสามารถจะอัพไปเป็น rank rank พิเศษมันจะเป็นสีฟ้านะครับ มันจะเป็นสีฟ้า ซึ่งดีมากเลย มันจะเป็นตัวที่เก่งมากเลยสีฟ้า เหนือขึ้นไปกว่านี้อะฮะ แล้วถ้าเกิดว่าเราอัพไอตัวสีฟ้าเนี่ยนะได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนี่กัน มาตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะบอกเลยว่าเราต้องหาอะไรมาเนี่ยเป็น material ให้มันเนี่ยต้องหาสองตัวนี้มาเลเวลเต็มด้วยนะ ถึงจะอัพไอตัวนี้ให้เป็นสีฟ้าได้ เป็นสีฟ้าปุ๊บเนี่ยมันก็มันมันมันจะบอกเลยว่าเป็นตัวอะไรนะ มันจะได้ตัวนี้มาด้วย ได้เป็นสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงที่เหมือนกับเป็นพอลลิงที่เดินตามเราอะ แต่ว่าตัวพวกนั้นมันจะมันจะเก่งกว่า rank มันจะสูงกว่านะ นะครับ นี่นะครับ มันจะได้อย่างนี้มาด้วย เดี๋ยวผมจะลองอัพสี เหลืองนี้ให้ดูนะ rank สามให้มันเป็นสีม่วงนะ เราก็กดตรงนี้เข้าไปนี่นะฮะเป็นตัว เป็นตัวตัว base มันนะฮะแล้วก็ใส่ material เข้าไปอย่างนี้นะครับ ตรงนี้มันสามารถจะเพิ่มเพิ่มเข้าไปได้นะ แต่ว่า น่าจะต้องมีเพชรมีอะไร ผมไม่แน่ใจไม่เคยใช้เหมือนกัน แต่ว่ามันจะไปเพิ่มให้มันเป็น S S S อะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ผมลองธรรมดานะ โอเค กด yes นะครับ โอเค ผมได้โบกันมาเลเวล นะครับ กลับมาดูที่หน้า Manage ธรรมดาเลยนะ ผมก็จะมีโบกันเพิ่มอีกตัวหนึ่ง นี่ครับที่ที่เพิ่มจากไอ้สองตัวเมื่อกี้อะฮะ แต่สองสองตัวนั้นจะหายไปเลยนะ จะได้ตัวนี้มาแทนนะครับ อันนี้คือการพัฒนาพัฒนา Mercenary ของเรานะครับ สุดท้ายเดี๋ยวเรามาดูที่การ สุ่มให้เลือก เลือกที่ที่ออกมาครับจากการ drawing นะครับ มันจะมีอยู่สองแบบนะครับ มีมีแบบธรรมดากับ golden นะฮะเดี๋ยวเรามาโหลดแป๊บหนึ่ง normal กับ normal กับ golden นะครับ อันนี้ต้องใช้เพชรนะครับ ใช้ทีหนึ่งก็ หายไปเยอะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวดูอันแรกก่อนนะครับ drawing drawing นะฮะ โอเคครับ กดตรงนี้นะครับ มันก็จะสุ่มออกมา แต่ธรรมดาเนี่ย normal ธรรมดาเนี่ย มันจะสุ่มมาแค่ rank หนึ่งกับ rank สองเต็มที่ rank สอง ถ้าโชคดีนะ แต่พวกนี้ใช้อะไรไม่ค่อยได้ครับ ขนาด material ยังใช้อะไรไม่ค่อยได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นในตัวเนี้ย มันมีโอกาสจะสุ่มเอาไอ้ตัวที่มันเป็นสีฟ้าเลยนะ ตัวที่แบบ เจ๋งๆออกมาเลยนะ มีมี rank สาม rank สี่แล้วก็ rank สีฟ้ามีโอกาสออกมาได้นะ แต่ว่าเสียตังค์นะครับ <laughs> เสียเพชรนะครับ ผมจะลองกดให้ดูนะ นะครับ โอเคครับ อ่า นี่สีแดงครับ rank rank สามห่วยสุดเลยครับอันนี้ ไม่คุ้มเลยครับอันนี้ เสียเพชรไปยี่สิบนะครับ โอเค อย่างนี้นะครับ อันนี้กดให้ดูนะครับ ครับผม ในส่วนของเอ่อ Mercenary ก็คงมีเท่านี้นะครับ โอเคครับ นี่นะครับ ก็ก็ตามนี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามจนจบคลิปนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe Channel ผมด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ